สวัสดีค่ะเหมือนอวดไม่เล่นด้วยนั่งแล้วแม่นั่งเลยโอ้โหฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ของเงียดังวัลอะไรยังไงบ้างคะก็วันนี้ วันนี้ผมได้รางวัลอันนี้ผมได้สองรางวัลคได้ผมว่าเนแฟนโวตให้เลยได้มีรางวัล h o w h o t t e s t Male Singer Award กับอีกหนึ่งรางวัลคือ h o w p o u l a m a w a r t Award ผมได้รางวัล h o w h o t t e s t Actor ครับผม ทุกคนแรงเหรอแรงทุกคนดูมีเอเนอร์จี้อยู่หนักครับแต่ชอบครับหนักกว่านี้ก็ถือได้มีที่เก็บไหมลูกรางวัลเยอะขนาดนี้แปลว่าปีนี้เดี๋ยวสร้างขึ้นใหม่เลยครับบ้านใหม่บ้านใหม่เลยบ้านเลยเหรอครับาตู้ตู้ใหม่แล้วกันตู้เพิ่มม้วนตอนนี้ทุกวันนี้ก็เยอะครับเพราะว่าแบบ แฟนๆคือโหวตให้ตั้งแต่ตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วครับแล้วทุกคนก็คือโหวตให้ทุกงานทุกงานทุกงานเลย<ช>ครับ <c oughs> จนงานนี้ก็ยังโหวตให้เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนมากเลยครับก็คือตู้ตอนนี้แบ,บ่งเป็นส่วนโหวดนะเป็นโหวตนักแสดงโหวดศิลปิน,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 นว <c oughs> จริงถ้วยหนูเยอะมากทจริงเหมือนแฟนคลับเหมือนแฟนคลับทำแบบว่าแคตเธอรี่ถ้วยแต่ละรางวัลแต่ละงานมาให้น่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้เอ้ารางวัลนี้เคยได้ด้วยมันเยอะมาก ก็เอาไว้เป็นตู้ไว้ครับมันก็มีแบบว่าชั้นหนึ่งชั้นสองครับที่ไม่ไม่หมายถึงเคยเอาเรามาบรรลุมกันไปเป็นตู้อะไรเราวันมารวมกันไหมเราสองคนที่เอาวันมารวมกันไหมเลยมันก็มีที่วางอยู่ด้วยกันแล้วก็มีที่แยกกันด้วยครับอ้าวโม่ไม่มาสัมภาษณ์ด้วยกันไหมมาไม่เอาไม่มาเดี๋เอาไปแล้วว่าไห้มาเราไปชวนทันก็ยุ่งนะผม ใช่จริงๆเราก็เก็บไว้ด้วยกันด้วยครับที่บ้านครับครับมีความเชื่อไหมคะเี่องต่างว่าไม่อย่างบางปูนก็บอกว่าต้องเก็บไว้ในตู้กับข้าวอะไรเงี้ยมันกินได้เหรอครับไม่เก็บในตู้กับข้าวไม่เคยได้ยินเลยครับเพราะว่าอะไรเก็บไว้แล้วจะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเพื่อปูนก็เรื่อยๆอ๋อเหรอย้ายครับเดี๋ยวไปกลับไปย้ายเลยกลับไปย้ายเลยเราเปตู้กับข้าวก่อนทำไมต้องตู้กับข้าวล่ะ ตู้กับอตู้เสื้อผ้าได้ไหมครับไม่เสื้อผ้าก็เยอะเหมือนกันเผื่อมันจะลอเสื้อผ้าีย้ากเซิร์ชเลยนี้ไม่รู้จริงไหมก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อเดี๋ยวลองดูครับเอาไปเกี่ไว้ในตู้กับข้าวมร้ว่าาสถามว่าถ้าสำหรับผมนะผมถามว่ากดดันไหมก็ ไม่ขนาดนั้นค่ะผมรู้สึกว่าทุกรางวัลที่ได้มาคือทุกคนเสียสละแล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแล้วก็อาจจะทุนทรัพย์ด้วยในการแบบโหวตให้ตลอดเลย<ม>ก็รู้สึกยินดีอ่ะมันแบบมันดีใจแล้วก็รู้สึกทำให้เรามีกําลังใจในการทํางานต่อนะคะไม่ได้รู้สึกว่ากดดันว่าอุ้ยเราได้รางวัลน,นี้มาแล้วเราจะแบบต่อไปเราจะได้อีกไหมเราแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงก็จะมีบ้างในแง่ที่แบบถ้าเกิดสมมติว่ารางวัลเป็นรางวัลที่ ยิ่งใหญ่มากๆแล้วเป็นรางวัลอันทรงเกียรติมากๆจนเราแบบรู้สึกเกรงว่าโอเคต่อจากนี้เราจะต้องประพฤติตนอย่างดีนะครับแต่ว่าทุกรางวัลที่แ,แฟนให้มาคือแบบทําให้ผมมีกําลังใจในการทํางานต่อเยอะเลยครับก็บอย่างที่หนูบอกเลยครับก็เป็นกําลังใจหลักของเราครับผมเรารู้สึกว่าการที่เราได้ถ้วยรางวัลมาก,ก็ทําให้ทุกคนเห็นเรามากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นเครดิตของแฟนด้วยเครดิตของเราด้วยแล้วก็รางวัลด้วยครับกขอยากให้ทุกคนแบบ สำหรับเราต่อไป,ปรครับมผมก็ยินดีรับทุกควยรางวัลครับขอบคุณมากที่โหวตให้เราหลายๆงานเลยครับผมโดยเฉพาะร,รางวัลวันนี้ด้วยนะครับก็ทุกคนงานทุกรางวัลเราก็จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นที่สุดในแบบฉบับของเราให้ได้ดีที่สุดเพ<ช>ื่อให้ทุกคนแบบว่าติดตามผลงานเราแล้วก็มีความสุขกับผลงานเราทัขขงา้งสองควันเต้นที่่านร้าเจอคุณ้อองมันเกิดไก่นะทำงานกูอันนี้ เป็นเดือนแล้วนะเดาไม่เราไม่เจอกันนานขนาดนั้นเลยหรอกล้วนิวเบินอยู่เมเมเข้าเรานะคะเข้านงโอเคยอมันเตมไปดวฉลองที่อม่หมอที่ญี่ปุ่นที่นิวยอร์กก่อนก่อนนั้นก็มีแฮปปี้ัเกิดที่ญี่ปุ่นแล้วบอก็เราไปทำงานที่ญี่ปุ่นก่อนก็ได้ของขวัญมาแล้วเขาให้ของขวัญด้วยอะไร ก็ของฝันบ้านรถในอนาคตได้ได้หนูรวยมากเลยลูกแต่จริงหนูรวยกว่านี้นะหนูไปไม่ถูกเลยอ่ะหนูอ๋อผมให้กำไรอ่ากำไรข้อมือครับใช้กำไรงูกำไรงูครับเอาวันนี้ไม่ได้ใส่มาครับกำไรงูให้ที่สี่เท่าไครับเพราะว่า ส่วนตัวชอบชอบแบรนด์แบรนด์นี้มากๆอยู่แล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าสวยและเหมาะกับเฮียมากเลยครับจริงๆเฮียสวยไม่กำไรสวยครับแล้วก็เหมาะกับเฮียแต่ชอบไหมครับผมเพราะว่าได้ใส่บ่อยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นสีเงินครับนี่คือเลือกเพราะว่ารู้ว่าเขาชอบหรเลือกเพราะเราชอบทั้งสองอย่างเลยครับรู้สึกว่าเลือกแล้วว่าคิดแล้วแหละว่าถ้าเฮียได้เฮียต้องเฮียน่าจะชอบครับแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วด้วย ่ว่าใช่ครับซื้อมานี่ไม่ได้ซื้อให้เขาคนเดียวนะครับซื้อมาเพราะว่าเราหวังผลประโยชน์ด้วยว่าเราจะได้ใส่ด้วยแน่ๆครับเขาใส่ด้วยด้วยนะใช่ผมว่าหนูเราเนี่ไม่วันนี้ผมใส่ของผมมาหรือว่าซื้อมาฮะหนูชอบไปว่าีของใครให้ลูกแม่บอกอันนี้ของหนูอันนี้ซื้อใส่เอง แต่ว่าของเฮียสวยก็ลือก็คือแบบซื้ออีกสีหนึ่งมาเป็นโรสโกลของเฮียซื้อสี่เงินให้ครับแต่ว่าอันเนี้ซื้อสีโรสโกมาใส่คู่กันครัโกเขาบาเลยเขาบอกว่าเขาใส่คู่กันใส่คู่กันใช่ครับแล้วก็บอกว่าบอกว่าเดี๋ยวยืมสลับกันใส่ด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าเฮียก็ให้อันนี้สี่เงินมาครับเผื่อจะแบบว่าอันไหนนี้เงินแล้วก็ใส่กับรายเงินของเฮียด้วย ไม่แต่บางทีผมก็คิดนะหนูชอบบ่อยเหมือนว่าอ้ยน่าจะเบื่อแล้วต้องการของใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่เบื่อนะแต่ว่าถ้าได้ของใหม่ก็ดีเรื่อับครับจุดอะไรเก็บไว้ที่ไหนคะเช้าใส่ใส่ไว้ที่ใครใส่ใสแล้วกำไรไหนฮะแยกแล้วก็เก็บไว้ที่อยู่ที่ผมให้อยู่ที่ผมเสนอเอาให้ผมเสนออยู่ที่ผมสนอหนูเก็บไว้หมดเลยอยู่ที่ผมนิยอร์ครับที่นิยอร์เป็นไงบ้างนิยอร์ครับผมก็ มีได้มีโอกาสไปแฟชั่นวีคครับผมที่นิวยอร์กแล้วก็มิลานครับผมของทางคอสกับอามานีครับผมก็รู้สึกสนุกนะสนุกตัวส่วนตัวเราชอบแบบแฟชั่นอยู่แล้วครับผมได้ไปเจอแบบคู่คนใหม่ๆได้ร่วมงานกับคนใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นบ้านเมืองใหม่ๆอะไรครับแต่รู้สึกแบบกินเยอะมากกลับมาก็เลยอ้วนเดี๋ยวออกกลังกายแล้วครับผมโอ้าะาเซอรพรส์มากเซอรพรส์มากแต่ผมก็เห็นเขาแชร์ด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจดีใจมากรู้สึกดีใจที่แบบ มีเพื่อนในวงการที่ไปแฟชั่นหลายคนมากที่แบบว่าเป็นนักแสดงไทยดาราไทยอะไรเงี้ยเราไปก็เห็นหลายคนติดมากเขารู้สึกแบบภูมิใจในแบบคนไทยมากๆที่ได้มีโอกาสไปแฟชั่นวีแล้วก็ให้ความสนใจในหางสื่อเยอะครับผมแล้วก็คิดว่าก้าวต่อไปพกระแสีเราไปมันกดีจริงๆจริงมีติดต่อมาเพิ่มที่หนึ่งแต่ก็เหมือนคิวไม่ได้ครับผมแต่จริงส่วนตัวเราชอบมากครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากจริงแบบอยากร่วมงานเหมือนกันกับทางอินเตอร์อะไรก็ไ้ครับ อยากเฮีบินไปนิวยอร์กหรือบินไปด้วยไหมคะอ้าไม่ได้บินไปให้หนูให้หนูพักงานหนูก็เยอะเพลงเขาปล่อยมาถี่มากตอนนี้ก็ระหว่างที่เฮียไปบินไปนิวยอร์กเราก็ทํางานของเราอยู่ที่อื่นครับเราก็เลยไปสอยลูกชายสานมาแต่เลยสอยเลยหรอครับเรียกว่าสอยเลยเรียกสอยเลยหรอเรียกว่า ไปชวนใช่คับไปชวนวันนั้นผมก็อยู่นะจริงจวันนั้นเฮียก็ไปดูเหมือนกันคบเฮ <c oughs> ี่ตามไปดูก็เฮียไปทำไมอ่ะก็ไปทำไมอ่ะทำงานเสร็จแล้วก็ไปแล้วก็ไปทำงานกันต่อไปดูไปรับ<อ>ไปรับ่อวออ่ะครับโอเคก <c oughs> ็ <c oughs> ใช่ครับไปชวนได้ไปชวนที่ พี่ปอเช่จ็กกี้แล้วก็พี่เติร์นจาก Trinity มาครับมาร้องเพลงซิงเกิลซิงเกิลใหม่ของผมเหงเลว,วยของเธอครับเ <c oughs> พิ่งปล่อยไปเมื่อวาน <c oughs> ดีครับแบบทุกคนชอบมากแบบยิ่งลายประสานที่ร้องกันเยอะๆเหมือนพอแบบโปกติเราร้องคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแต่เสียงผมลายหลักคนเดียวแล้วพอมีมาเพิ่มอีก3คนกนะร้องด้วยกัน4คนปุ๊บรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรที่แบบ ปกติทุกคนไม่ได้ฟังไงครับต้องหาอะไรที่แบบน่าสนใจใช่ครับให้ผมมลองไม่เก่งจะมีโอกาสไหมคะสักเพลงหนึ่งหรืออะไรเงี้ยสักเพลงหนึ่งเหรอครับคิดว่ามีอยู่แล้วแหละครับใช่มันก็ต้องมีอยู่แล้วไม่เคยขอมาหรือเคยแต่ว่าให้เฮียมาล้อเขาเป็นศิลปินระดับแบบระดับประเทศแล้วแต่ว่าคอยบอกว่าซัพพอร์ตอยู่ข้างหลัง แต่วันนั้นที่เขาไปอัดผมก็ร้องอยู่ข้างหลังหลังหลังกล้องนะพี่ซีลองร้องรูดูของเธอให้ศิลปินเขาฟังหน่อยแล้วแบบสามารถไปแบบมาแจมด้วยกันได้ไหมพี่เจนี่เนี่โอ้ยกล้องเยอะมากเลยพี่ซีไม่กี่กล้องเลยไม่กี่กล้องเลยบางทีใกล้จะออกมาแล้วฟังได้ฟังได้ ผมชอบท่อนนี้อยท่อนชรกนะนี่สิอ๋อขอบคุณสารสนเทศอ๋อน่าจะกินในงานหรือคนข้างล่างนะฮะจังหวะมากลองให้ดฟังลองให้หูฟังบ่อยไมอะไม่บ่อยอ่ะไม่บ่อยอะไมบ่อยไปยังไงคะ เอาอยู่ละไม่ได้ปกติได้ยินนเบื่อแล้วครั <c oughs> <อ>บปกเเติก็ร้องมางเวลาเวลาเวลาหนูร้องก็ร้องตามไปด้วยงปกติเฮียก็ชอบมาร้องอยู่ข้องตาครับเวลาแบบเปิดหรือว่าได้ยินไงเฮียก็จะร้องท่อนนี้ขึ้นมาใช่แต่ร้องแบบนี้มันเสียนะหนูนะใชออ่ ล่าบอกเล่าครับกอก็ไม่ได้อวดนะแต่คนที่ไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังข้างๆก็ต้องสนใจเปิดเพลงผมฟังสิครับใช่เพลงอะไรครับรุ่ดูของเธอครับยูฟังได้ที่ไหนครับฟังได้ที่ y o u t u ดี d ดีมิวสิและทางสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยครับมีเพลงใหม่อีกไหมมีเพลงใหม่อีกไหม เพลงใหม่หรอเพิ่งประกาศไปเลยครับออใช่เพิ่งประกาศทางเอ,อ่อทางพี่กอล์ฟเอฟฮีโครับเออพิ่งประกาศเลยว่าเดี๋ยววันที่10ตุลาคมน,นี้เวลา10บโมงสินาทีนะครับเรื่องงามยามดีเลขสิบก,ก็งงจะปล่อยเ,ออเพลงนหนึ่งในมาช้าครับที่เป็นเพลงของพี่กอล์ฟแล้วฟีเจอริ n งนุนิวกับพี่เทอร์โบเพออลงนี้ผมร้องเป็นนะร้องเลยไหมร้องไงค เราไม่ได้นะในมาช้าครับแค่นี้ได้แค่นี้คร่ะยังไม่ปอใช่ครับอีกไม่กี่วันแล้วเพลงนี้ดีมากผมชอบมากใช้เป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบผมแฟนๆน่าจะไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงนี้แบเพลงแนวนี้ครับนี่คือพิธีคือเราไปฟังด้วยตลอดเลยคุณรู้อะไรเยอะขนาดไม่ไม่เพลงนี้ดีมากผมชอบแล้วก็ได้ฝึกร้องเป็นที่เรียบร้อยคะอาจจะมีได้ฟังจากผมบ้างสักสารที่หนึ่งมั้ง เราหนึ่งในมาช้าไม่เศร้าหรอกมั้งไม้ไปเฝ้าหรอผมไม่ได้ไปใคไม่ใช่เศร้าไม่เศร้าหรอกโรคละไม่เศร้าเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวเรื่องซีรีส์ถ่ายอ๋อซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอเดอะเอ็กซ์พ n ินท์ครับก็ได้ดูปีหน้าฮะอยากุกคนได้รอเพราะว่าแต่ละซีนนี้ใหญ่มากล่าสุดมานี่แบบผมเซอร์ไพรส์ในตัวหนูมาก มันยังไงคะมันพูดไม่ได้อ๋อมันแบบอลังการงานสร้างผมจะบอกเลยว่าโปรดักชันเราอะจองสถานที่หนึ่งใช้อันนี้พูดได้แหละใช้ที่แรกในประเทศไทยในการถ่ายทำหลังจากที่อ๋อก็ไม่แน่ใจนะว่ามีคนใช้ไปแล้วแต่เราแบบเขาบอกว่าเออเป็นเป็นแบบคนกลุ่มแรกเลยที่มาถ่ายนะแล้แบบภาพสวยมากแล้วคนมันดีมากเกินเกินเบอร์มากเรารู้สึกว่า แฮปปี้มากกับภาพสิ่งนี้เราชอบโปรเจคชันอยู่แล้วที่ที่ที่เอ่อที่อบอดรือคใช้ต่ออยไม่ได้เียม่ีอะผมว่าเีมีเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวสุม่ม่แต่ว่านอกจากสถานที่ก็มีสิ่งที่หนูกับเฮียไม่เคยทาให้ทุกคนเห็นด้วยหนูก็ฉีกเกินทได้ไงใช่เช่นอะไรนะเช่น เออมเช่นจะไม่บอกใครพาพี่พัญญาี่ยัไม่บอกใครจะไม่บอกใครหรอกรู้แค่นี้รูแค่นี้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 แค่้าโยนะแ่น้นี้แ่นอกใคร้แต่น้าคนี้แค่น่นีนี้แ่นี้แคน้่นี้นี้่นีมัคนไ้่นีคนี้่นีค่นี่นีค่น้ค่งีนีค่น่น่่ ได้ทํามาก่อนผมว่าถ้าปล่อยให้เฮียพูดอีกสักแปมหนึ่งมันน่าจะเริ่มหลุดออกมาเรื่อยๆแล้วแหละครับผมว่าพูดไม่ได้ยังไงพูดไม่ได้แค่นั้นเลยแลรอดูปีหน้านะคะสนุกมากสนุกมากปีหน้าค่ะขอบคุณค่ะ